น้องยิว
ไม่เป็นต้องให้เบอร์ใหญ่สอน
นี่ครับใส่ให้ดูแบบนี้ ใครที่แบบว่าทำงานประจำอยู่นะครับต้องใส่กางเกงสีดำไปทำงานตัวนี้คือโคตรเหมาะนะครับลดให้เลยสำหรับคนทำงาน199ได้มีกางเกงยีนดีๆใส่กัน
มาก็ไม่เอาของมาขายจะบ้าหรอ
นะครับ
เอามาเดี๋ยวนี้
อยากได้ยอด
เลือกเอวได้เลยเลือกไซส์ได้เลย
ไม่รู้ว่ามีอะไรในกระเป๋าน่าจะมียาดมในรถ
เอว23ไม่มีใช่ไหมเล็กสุดน่าจะมีสัก 25
อันนี้เบลใส่เอว25
ตัวเล็กมากทุกคนถ้าเล็กกว่านี้ก็
อะไรแล้วไปนอนก็บึงอะไรเสร็จปั๊บหนูก็จะขายของ
ไม่รู้ยังไงแล้วครับ
จริงๆ 24ก็ใส่ได้แต่ว่า25จะใส่สบาย
ชายยูยังไม่มาครับ
25แบบสบายกว่าใช่ยูหมดหรือเปล่า
อุ้ย หยิบถุงสบู่ไว้หนึ่งถุงครับ นี่ไงพี่ก้องหยิบไว้หน่อย
อยากเป็นสบู่อย่างน้อยก็ได้ถูหน้าเธอ
ถูหน้าจ้ะ
สบู่ ถุงอะเนี่ย
โอ้ยมึงอยากให้พี่ก้องขายสบู่นะเพราะแกไม่อาบน้ำ
มีแค่พัน ถุง
ของเจนนี่คือของหมด
ฮะ
หรือว่ามัน
เอาบอกโอ้ย
บีมีตะกร้าสบู่หรือยังอ่ะ สบู่ยูจิน มา ตะกร้าสบู่มาละ
วันนี้เหลือมีแบรนด์
เรียกตั้งนานอยากได้สบู่มีแค่พันนะครับเดี๋ยวสบู่ยิงขึ้นรีบกดได้หมด ครับ ขายราคาเดิมเลยไม่เพิ่มราคา ต่ำสุด150 บาท
อันนี้มีในห้องน้ำบ้านไอยูทุกห้องอ่ะทุกคน
ใช่ครับ
สบู่สีขาว
แล้วพี่คนรอมานานมากขาดตลาดไปนานมากเนี่ยได้วันละพัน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 ใช่
แล้วเอาใส่ตะกร้าแล้วคือหมด ใส่ตะกร้ายังไงก็หมดใส่ตะกร้ายังไงก็หมด
เนี่ย
ไม่เหมือนสบู่ดินน้ำมันค่ะ
อ้าว กางเกงยีน ครับแพ็คให้แบบนี้นะครับเลือกไซส์ได้
ขาย109
199ใช่แบ่งให้คนไปทำงานที่ผมคอ
1,000คือได้5ตัวเลยนะ
เขามาเลยเหมามาแบบว่า เป็นล็อตใหญ่เลยคือ
เฮ้ยพี่อยากได้ขายของตัวเองว่ะ
จะได้แบบราคาที่ถูก
อยากตีแบรนด์แบบเบลกล้องอะไรเงี้ย
ครับ ดู
แต่พี่ก้องใส่รัดรูปแบบนี้ไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าขาพี่ก้องมันจะเป็นอย่างนี้
คือเขาขายอยู่ในห้างนะครับ คีพี่เบลรอเลยครับรอเลยเดี๋ยวขึ้น มาหรือยัง
แต่ว่าจะขึ้นแบบจำกัดนะคะทุกคน
ทำตะกร้าให้พี่เบลหน่อยนะบี ตะกร้าคีมาลอง
พี่เบ ล
กับ ยาดม
ไม่แน่ใจ เอายาดมอันเดียวค่ะเอาแค่ยาดม
พี่ก้องมาร้องเพลงที ร้องเพลง
ไม่มึงยิง
คือเข้าใจไหมว่ากลัวมันไม่ทัน
อืม
ปกติก่อนหน้านี้ก็คือเจนมันไปทำให้ตะกร้าแตกมาก่อนแล้วนี่คือครูขายของนะทุกคน
อืม อืม
แต่ก่อนขายได้วันละ10 บ้าน
อืม
ตั้งเป้าวันละ100ใช่
สบู่ชิ้นตะกร้าขึ้นแล้วนะครับ
เครื่องหอมเครื่องหอมจ้ากว่าจะปักตะกร้าได้ถามพี่
เครื่องหอมคืออะไร
เครื่องหอม ลายูลมดม
เสือกมีอันนี้
พี่เบล
อันนี้คืออะไรเนี่ยที่ลองเดิน
อันนี้เอามาให้ยิวเฉย
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ขายนะ มันเป็นตัว
limited
น่าจะมีคนมาเยอะแล้วแถวเนี้ย
limited อ่ะ มีอันหนึ่ง
นี่นะครับอันนี้หาซื้อไม่ได้แล้วจ้ะ
กินเหม็นแบบแก่
เพิ่มแล้วนะคะ
โอเค
คิม
อุ้ย
ตัวไหนที่มีขายได้
ยังโอ้
มีอันหนึ่ง
ยมาพ่อจะดมมี
มาแล้ว
ทำไว้นี่50 ล้านนะเขาดาว50 ล้านแน่
มี100 อัน
อ๋อ นี่100 อันอีนี้ว่ะ โอ้โห โอ้ย
ได้
ยาดม100 อันจะเอาอะไรไปถึง50 ล้าน
ดม100 อัน
อันละ 89 บาท
ยู
เอาแล้วคำไม่เรียกว่าว่ะ
อยู่อันนี้ตี 3ครับคนปกติเขานอนหมดแล้วครับมีแต่มึงแล้วครับไม่นอน
แล้วเพิ่งมาเอง
เดี๋ยวมาเล่นด้วย
เอา
แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่งมา
มื้อเจอกัน
มันตัวไอายว่ะทำมันมาปรับมันจะลงตะกร้า สินอนมันแบบ
เป็นไงกลิ่นเป็นยังไง
เฉยๆ
หนูเพิ่มเสร็จแล้วค่ะ
อย่าพูดสรรพคุณนะพี่ขอ
หอม
พี่ขออย่าพูด
สดชื่น
อย่าพูด เครื่องหอมเครื่องหอม
เครื่องหอม หอมโดนใจคนไทยวัยรุ่นเจนซีแบบพี่ก้องห้วยไร่
อันนี้น่าจะมีแค่ 6,000
เจนซีปีหน้า
สีดำสิ
6,000 กระปุกไม่ใส่สต๊อกยาง
เดี๋ยว
เอาครีมมาลองหน่อยครับ ตอนนี้ขึ้นตะกร้ารอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีตะกร้ายาดมตะกร้าครีมมาลองนะครับแล้วก็เกงยีน
มันขึ้นของเจนปะ
199
มันว่ามันอะไร
มีเอว หลายเอว
ไปแล้วไปแล้ว
ขอยูวอน
หรือเปล่ามันขึ้นยัง
ยูวอนเนี่ยหมดเกลี้ยงเฮ้ย สีผม
มาใหม่เหรอเติมแล้วเหรอ
เฮ้ย
พรีเซนเตอร์
เออเอามาแล้วหน่อยแค่นี้กูลงเพราะว่ากูมีพรีเซนเตอร์
มาแล้วมึงก็ทำดิ
มาขายหน่อยสิ
มึงย้อมตอนนี้เลย
ถ้าเอาย้อมผมมากู
สีผมอยู่ไหน
เนี่ย หัวงอกกูเนี่ย
โอ้ย
แก่จะตาย
เอาให้พูดอย่างนี้ไม่ได้อันนี้ก็เบอร์ใหญ่แล้ว
มาเลย มา เลยพี่ก้อง
อาจารย์เบอร์ใหญ่ก็มาบอกมา
ขอ นั้นหน่อยพี่กันสีผมอะ กับสีผมพี่ก้อง
น้ำหกใส่เสื้อ
แม่หกหมดเลยเนี่ยตรงนี้เละหมดเลยเละหมดเลยเนี่ย
มาครับสีผมยีวอนครับ
ตรงพาฟังหมดเลย
ปิดผมงอก
แล้วละมั้ง
ครับ
แต่ว่ายาดมจะบอกไว้ก่อนนะคะว่ามีแค่
เหม็นจนแงด เหม็นจนแงดดัง
น่าจะ
แมบดัง
และแล้วก็ถึงเวลาที่ผมไม่ได้รอคอยผมมาจริง และมาชวนกันลงไลฟ์
ขอโทษครับผมขอโทษผมขอโทษผมเรียกผมว่าหมาขี้เล่นได้ไหมครับ
อ่ะ
ผมขอโทษที่สบประมาท
มึงบอกเหตุผลว่าที่พี่มา
ขอโทษ
บอกว่ามาแล้วจะลง ไม่ต้อง เดี๋ยวนะปกติมึงมาเขามา นิว
โอ้ยอย่าเฟียกันหลาย
เพียงอะไร
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำเกาว่ะบอกขยับเลยว่ะมาเริ่ม
มาจริง ไม่มีใครแล้ว ว
ชอบตลาดวาย
มาตอนตลาดวาย
ชอบตลาดวายเลย ของจริง
ของจริง
กูบอกแล้วกูของจริง
เนี่ยเป็นไง บอกเลยนะครับพี่ก้อง คือคน ที่จะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมบอกเลยว่าบ้านผม24 ชั่วโมง พี่ก้องห้วยไร่เข้าออกได้ตลอดนะครับแต่วันที่เราพีคที่สุดวันที่แบบว่า เนี่ยเรา ขายของยังไงก็ได้แล้วแกก็ทำแบรนด์นะครับเนี่ยแกมียาดมแกมีครีมพี่เบลที่แบบขายดีมากๆที่แบบว่า
ค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วนะคะ
ลูกค้ารอซื้อลูกค้าขอซื้อขายเท่าไหร่ก็หมดมีเท่าไหร่ก็หมดแต่แกเลือกที่จะไม่มา เพราะว่าอะไร
มา อยากมา
ไปแล้ว
อืม
มันไม่มีอะไรที่ต้องจะยินดีไปกว่านี้แล้วคือถึงพี่จะขายของได้เยอะก็ไม่ได้ยินดีเท่ากับเรื่องที่มันยินดีไปแล้ว
อืม อืม
มันก็เลยไม่มีแรงจูงใจอีกอย่างหนึ่งเรารู้ว่าถ้าพี่มา ระบบน้องจะรวนเพราะมึงอ่ะจะไม่ปล่อยให้กูแบบนั่งเรกเคกขา
เออ
ถ้าที่พี่ต้องอยู่นั้นมึงก็ต้องเฮ้ยพี่ก้องอยู่ไงวะพี่ก็นี่
อืม
แต่ไม่คลาดสายตาก็ดู ว่า
แต่แกดูตลอดนะแกก็
กำลังทำอะไรอยู่บ้าง
โทรถามตั้งแต่วัน แรกนะครับผมบอกเลยว่าเข้าพี่ก้องมาตั้งแต่วันแรกโทรหาตั้งแต่วันแรกเหมือนเดิมทุกๆดราม่าพี่ก้องจะโทรมาก่อนเลยพอมีอะไรปุ๊บเนี่ยบางทีผมยังไม่รู้เลยแต่พี่ก้องโทรมาถามแล้ว
เราอยู่ด้วยกัน จนเกิดความเคยชิน
อืม
เอาจริง
แล้วก็
ใช้คำว่าเสือกได้อย่างสบายใจเลยนะพี่ก้องอ่ะ
นะ
มันเรื่องของน้องๆจริงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใครก่อนหน้านั้นก็เรื่องชาลีเรื่องใครชีวิตคือกูก็แบบ
แต่ก็เสียใจสบายใจ
กูรักพวกเขาอ่ะกูไม่ได้มีอะไรเลยกู ไม่ เบอร์หนึ่งของจังหวัดสกลนครในบ้านวิไลแล้วก็พ่อกูบอกว่ากูก็เจ๋งสุดแม่ง
มาทีก็มีแต่น้อง
มาขายของกันเถอะมา
แล้วพี่ไปถอดหมดอ่ะสัญญาเขาแล้ว
ดูแลตัวเองดูแลตัวเองดูแลตัวเอง
เอวจ๋าเจม
เจอกันบุ๊ ขอบใจมากนะเดิน
เจอกันเด้อ
ขอบคุณที่ support
ทางปลอดภัย เอาไว้ดี
ขอบคุณที่ support
โคตรเก่ง
ของคนจริงมันมาเจอกันตอนนี้แหละ เราจะเริ่มขายของกันหรือยัง
เรา อยู่กันแบบว่าไม่มีใครกลัวนะเราแบบว่าขอแบบจัดโปรแบบยับยับได้ไหม
ฮะ
แล้วแต่เลย
ขอจัดโปรแบบ ไม่สนใจ
เอาสบู่ก่อนเลย
อ่ะ เอาเลย
ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะทุกคนรีบกดเลย
อ่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าลวน
ไหนของ
เละหมดแล้วตอนเนี้ย
พี่เบลเลย
นั่นไง ยาดมอยู่ตรงนั้น
ขาย
ขายอะไรไม่รู้ขายอะไร
ขอ
เหลืออีก2 ล้าน 2 ล้าน 2เฮ้ยไม่ไกลนะ
เดี๋ยวผมจะทำยอด150 ล้าน ครีมมาลองตอนนี้ขายเท่าไหร่ครับ มาดู
ครีมพี่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวขอนี่เขา
700 กว่าบาท
เหลืออยู่เท่านี้
เออเหลือเท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่
500
เหลือ500โอ้
อุ้ย
สีผมอยู่ไหนอะ
สีผมพี่ ก้อง
ไม่ก็เก็บบ้านไงผมไม่
ตอนนี้บ้านมึงไม่เหมือนโกดังอ่ะ
<laughs> ถ้าพี่มาตอนก่อนหน้านี้สักวันหนึ่งโอ้โห ไม่มีที่เดิน
หืมจะมาได้ไงรถจอดตั้งแต่หน้าเวิร์กพอยต์อ่ะ
พี่เบล ตอนนี้อะลูกค้ารอรถครีมอยู่ ตอนนี้ลูกค้ารอรถครีมอยู่
ครีมเหรอขอปักตะกร้าเดียวได้ไหม
ขอตะกร้าเดียวช่ำๆรถมาแรงๆ
มัน flash sale อยู่แล้วอะ พี่เบลคะขอตะกร้าสม15 กรัมก็ได้
ส่ง15 กรัม
เอาตะกร้าอันเดียวเลยนะคะ เซ็ตคู่ก็ไม่เอา เพราะว่า กลัวไม่ทัน
อ๋ออันนี้ของใคร
ผู้ชมครับมันไม่มีแรงกันแล้วนะทุกคนแต่ละตัวเนี้ย
เพราะว่ามันมีแค่300กว่าชิ้นหรอ
มันไม่มีแรงกันแล้วมันก็ทำไปถามว่าอยากได้ยอดอยากได้อะไรมันก็พูดแบบนั้นแหละ ถึงเวลาง่วงมันก็ง่วง ถึงมาจะว่าจะมากินข้าว แต่ก็ดีนะให้น้องๆมันได้รีแลกซ์บ้างแล้วก็เดี๋ยว จัดเวลาใหม่ให้แบบ หลังเที่ยงคืนก็ไลฟ์เร็วไลฟ์กลางวัน ไลฟ์เร็วกลางคืนนอนดีกว่า
ใช่ไล่เที่ยงแล้วก็หยุดแค่เที่ยงคืน
สม15 กรัมตะกร้าเดี๋ยว
จะได้พักผ่อน
ดี
เอา
ก็รู้ไหมว่าคนรอพี่ก้องมาแบบนานมากตั้งแต่วันแรก
โอ้ย มีอะไรเลยอยู่ด้วยกัน มันก็อยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะไอ้ยูเข้ามากรุงเทพทีแรกก็ได้เจอกันกับการเตะบอล งานบวชมันก็ บินไปมันบ้านหลังเนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าผมมาคนแรก มานอนด้วย
เรา เหมือนวันนี้เราซื้อใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเราพรุ่งนี้เราเข้ามานอนเลยแล้วก็ชวนพี่ก้องมานอนพร้อมกัน เลย
เกรงใจ
ชวนไปกินข้าวที่บ้านหลังแกก็ไม่ไปนะปกติแต่วันนั้นคือแกมานอนนะที่บ้านหลังนี้แล้วก็บ้านหลังนี้นะครับทำให้เราปังมาก
แล้วพูดกันเล่นๆนะไม่ได้มีจิตสัมผัส โอ้ใครเป็น กูไม่ได้มีจิตสัมผัสอะไรนะก็บอกว่าไม่ใช่บ้านหลังสุดท้ายของพวกมึงนะพวกมึงยังมีบ้านต้องหลังใหญ่กว่านี้บ้านนี้จะหาเงินได้จากการไลฟ์เป็นแค่สตูดิโอให้พวกมึงนะ
อ่า อ่าใช่ อืม
แล้วก็ครับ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 ก็รู้ว่าพูดมั่วแบบนั้นแหละแต่มันก็เป็นจริงแบบเร็วอยู่นะ
มาเจอไหม อืม แป๊บเดียว3 4 5 เดือน
3-4 เดือน
เจ้าที่แรง
เจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอวินตาเขียวปัด
<laughs> แล้ว เขาบอกว่าตอนนี้คือหล่อมากหล่อมากเนี่ยให้ทุกคนดูเลยนะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ผมกับพี่ก้องใครหล่อกว่า
พี่ว่าพี่แหละเพราะว่าพี่เป็นพระเอกหนังเรื่องคุณยายสปีด อ๋อมึงขอโทษ ข้อมูลล้วน
<laughs> ก้องห้วยขาแข้ง
แข้งเอากูกำลังจะไปหน้าแล้วเมื่อกี้ ขอโทษขอโทษโอ้ยที่ทำเงินเป็นหมื่นๆล้านอย่าไปทำอะไรเขาเลย
<laughs> บอกพี่ยูใหญ่กว่าใช่ครับอันนั้นมันแน่อยู่แล้ว
ยังไงก็ฝากทีมงาน TikTok ดูแลเขาด้วยถ้าเกิดมีผมผิดพลาดอะไรไปก็ไม่ได้เกิดความผิดจากเขา
พี่ก้องหล่อ แต่พี่หล่อมากเลยนะตอนเนี้ยถือว่าเป็นร่างทองพี่เลยนะเนี่ย
อันนี้พี่ยอมรับเลยนะ
หน้าตาอะไรเนี่ย
พี่ยอมรับเลย
ถือว่าหล่อที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเคยเห็นมา
แต่พี่จะตัดผมทรง
วิ จริงเหรอ
ยู
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหมดแล้วเหรอ
มาแล้วหน้ามาลอง ครับ อันนี้สินค้าเพิ่มตะกร้าไว้แล้วนะครับเลือกจิ้มได้เลย
อ๋ออันนี้มันเป็นตะกร้า
นี่ ก็ใครที่แบบว่า ทำงานนะครับ
อืม
อยากได้กางเกงยีนไว้ใส่ทำงาน อยากได้
นี่ ผมมากครับ
ภาพ บอกไว้ก่อนนะ ให้199ใครกดได้ก็กดนะครับ
อืม
หมด 15,000 ตัวนี้ก็คือหมดนะครับ ดูตะกร้าไม่ได้
เบลใส่
ชอบมึงเหรอ อ้าว
หิวข้าวมั้ย
หิวดิมึงบอกว่ามาถึงจะได้กินข้าวเลย
โอเคกินข้าว
อืมเบลขายของมันเอง
บัตรตะกร้าครีมเนี่ยรอพี่เบลทำตะกร้าครีมมาให้ทุกคนเนี่ย
เป็น15 กรัม
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
ผ้ายืดครับเป็นผ้ายืด
ลงท้าย 292ใช่ไหมคะ
นี่ดูพี่เบลใส่
แช่ตะกร้านั้นหมดแล้วอ่ะ
นี่ใส่กางเกงยีนนั่งพับแบบนี้นะ
ไม่อึดอัด
เอเนจีมันหมดแล้วนะทุกคนจริงๆแล้วนะ
ไอ้ที่ผมแค่นี้แหละ
อืม อ๋อพี่แค่นี้ตลอดเลย
<laughs> ขับไปยังไม่ไหว ใช่ครับพวกนี้ก็ ถ่ายหลังอีก
อืม
เจนบอกว่าจะอ้าวแล้ว ยอดถอดแล้วเหรอ
ฮะ
พี่บี ยอด
เบลเอามาติดตะกร้าอยู่ครับแป๊บนึง
อ๋อ
เพราะว่าบีไม่อยู่พอดีเครื่องนี้เครื่องเดียวขึ้นได้
เนี่ยฟังเพลง ฟังเพลงเล่นนะ
เดี๋ยวผมขึ้นให้
ระหว่างรอตะกร้าครีม
147 ล้านแล้วครับ
เดี๋ยวลดให้
เฮ้ย
147 ก็ขึ้นมาตะกร้าครีมมันหมดแล้วหมดเลย
ยอดอ่ะวันนี้
เอา มี ถึงหรือเปล่า
มอง
ก็ถ้ามันอยากได้150ก็
เกงยีนป้ารีวิวในสต็อก
ซื้อกางเกงยีนเลยครับซื้อกางเกงยีนแล้วก็เอาไปทำเป็นกางเกงขาสั้น
อ่ะอย่างนี้
เชี่ย หน้าหมดเหรอ
ถ้าใครอยากได้กางเกงยีน แต่งบน้อย เท่าสบู่ยูจินเลย150 บาท
ปักหมุดได้แล้วครับ
พันบ้าน
150 บาทพันบ้าน เอาเลยเกงยีนตัว150เมื่อก่อนสมัยตอนนั้นยัง เกงตัว199ใส่กระเป๋าใบเดียวติดกาย
อืม
กับลาแม่พ่อหลังจากเรียนจบม.ปลายลาทุ่งดอกบัวสวัย มาอาศัยชายคาป่าปูน
อันนี้ผู้หญิงใส่ก็คือเวลานั่งขัดสมาธิปกติกางเกงยีนผู้หญิงนะคะทุกคนจะบอกว่า
ขอบคุณครับ อืม
นั่งอ่ะมันนั่งยากเวลาเดินทางไกลเนี่ยใส่แบบนี้ไม่ได้แต่นี้คือใส่ได้สบาย
อ่า ยูครับ โอ้ โอ
อะไร
้ กางเกงยีนตัวนี้ใส่แล้วอุ่ม
โอ้โห
คุณมองใคร
โอ้ยจริงจีเอ้ยมึงชื่ออะไรนะ
ฮะ <laughs> ดูผ้ายืนอ่ะ นี่อ่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก
อืม
อยากซื้อบ้างนะแมวพี่อะน่ารักมากพี่ซื้อพันธุ์เดิมไหม
ใช่พันเดิม
โอ้โหน่ารักมาก
สีขาว
มันเหมือนสิงโตอ่ะ ก็กลายเป็นทาสแมวไปแล้วทุกคน แมวส้ม
ครับ
ย้อมผม หาของไม่เจอเนี่ยตะกร้ามีพี่ดึงตะกร้าย้อมผมหน่อย
ว่า
นี่ดูความยืดนะครับ
คุณแมวงอก กินไม่ได้
คุณภาพระดับ ตัวละ 1,800 2,000 3,000แล้วมาจริงด้วยใช่
แล้วหัวกูขาวแล้วเนี่ยกูว่าจะมารีวิวน้ำยาสระผมลูกอมโบตันกู
เออ ผมก็ไม่อยาก
มา 500 อันก็มาขาย500 อันเถอะ
ให้พี่หัวขาว จี้ไปไหนเนี่ยพี่
ไม่มีสองตะกร้า ทำไม
500อันก็มาหาแล้วอัน
เราไม่ต้องฟอก
ขอเพลงลองเพลงให้พี่น้องฟังจากเพลงกันครับ
ราคาดี ซื้อราคาดีไปแล้ว
ตอนนี้จะบอกว่าในตะกร้า
เหนื่อยบ้างไหม ทำใจวันนี้กับความจริงที่เราโตมา กี่ปัญหาไหม เมื่อเราโต ขึ้นสิ่งเดียว ที่ใจอยากได้เมื่อไว้ครอบครอง คือความสงบไม่ยุ่งกับใคร ไม่ต้องร่ำต้องรวยแค่พอมีพอใช้ ไม่ต้องสู้กับใครไม่ต้องสู้กับใจตนไม่ต้องคอยกดดันทุกหัวใจแบกล้นไม่ต้องฝืนต้องทนกับใจคนที่วุ่นวายเมื่อทำหน้าใส่ร้ายหลีกหนีให้ไกลอิจฉาหน้าไว้ใจคนเราก็แค่ ในวันที่เราโตขึ้นมา พอเราโตขึ้นสิ่งเดียวที่ใจอยากได้เมื่อวัยครอบครอง คือความส ในช่วงชีวิต ไม่ต้องร่ำต้องรวยแค่พอมี พอใช้ ไม่ต้องสู้กับใครไม่ต้องสู้กับใจตนไม่ต้องคอยกดดันทุกหัวใจแบกล้นไม่ต้องฝืนต้องทนกับใจคนที่วุ่นวายคำนินทาเสียร้ายหลีกหนีไกลอินชาหน้าไว้ใจคน เราก็แค่อยากใช้ ชีวิตที่สงบ ในวันที่เราโตขึ้นมา เราก็แค่อยากใช้ชีวิต เพลงต้องเตหามาให้ครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำหรอกร้องพอดี
เพราะมากเลยพี่
จำได้
ผมว่าดังอีกไหม
เพลงพอเราโตขึ้น ก็ นั่ง ไปเรื่อยๆจนกว่าเด็กจะพากินข้าวครับ
เห็นเอาห้วยไร่ดีน่าไปขาย TikTok มา
โอ้ยเท่เลย
ไปต่อยัง
จัดหน่อยจัดหน่อยพาพวกเขาไปเที่ยวหน่อย ผมยิ่งโม้อยู่ว่าเป็นเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
TikTok Thailand
โอ้โห ผมไปคุยมาแล้ว
ก็คิดมาฝันว่าสิ่ง